สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพอเราอายุมากขึ้น วิธีที่เราเรียนรู้ถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ว่าจริงๆ แล้วอายุเนี่ยมันส่งผลต่อวิธีที่เราเรียนรู้และเติบโตอย่างไร ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เด็ก2ขวบเนี่ยอะไรก็เอาเข้าปากหมดเลยใช่ไหมครับ เหมือนกำลังชิมโลกเพื่อทำความเข้าใจมัน แต่พอตัดภาพมาที่วัยรุ่นอายุ 15 โอ้โห ตั้งคำถามกับทุกอย่าง ทุกกฎเกณฑ์ที่มี เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่มันทำให้เกิดความแตกต่างที่น่าทึ่งขนาดนี้ นี่แหละครับ คือคำถามใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย คือในทางจิตวิทยาพัฒนาการเนี่ยเขามีสิ่งที่เปรียบได้กับแผนที่อยู่2ฉบับ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจการเดินทางของชีวิตได้ดีขึ้น ลองนึกภาพว่าแผนที่พวกเนี้ยมันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวเราเลยล่ะครับ ที่คอยนำทางเราในทุกๆก้าวของการเติบโต แผนที่ฉบับแรกเนี่ยเป็นของนักจิตวิทยาที่ชื่อ Piaget ครับ ซึ่งของเขาจะเน้นไปที่เรื่องของสมอง เรื่องของความคิดและเหตุผล เราอาจจะเรียกมันว่าแผนที่แห่งความคิดก็ได้ ส่วนอีกฉบับหนึ่งมาจาก Erikson คนนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของสังคมและอารมณ์ หรือก็คือแผนที่แห่งตัวตนของเรานั่นเองครับ พอเรามีสองแผนที่นี้อยู่ในมือนะ โอ้โห เราจะเห็นภาพรวมที่ชัดขึ้นเยอะเลย หัวใจหลักของ Piaget เลยนะคะ คือเขาบอกว่าความคิดของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็เก่งขึ้นมาเองนะ แต่มันเกิดจาก2อย่างพร้อมๆกัน อย่างแรกคือสมองเราโตขึ้นตามวัย และอย่างที่2ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการที่เราได้ออกไปเจอโลก ได้ลงมือทำ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว ประสบการณ์ใหม่ๆ เหล่านี้แหละครับ ที่จะค่อยๆ เข้ามาหล่อหลอมวิธีคิดของเรา ในขณะที่ Erikson เนี่ยเขาจะมองต่างมุมนิดนึง เขามองว่าบุคลิกภาพของเรา มันถูกปั้นขึ้นมาจากการที่เราต้องผ่านด่าน หรือผ่านความท้าทายทางสังคม ในแต่ละช่วงชีวิต ซึ่งมันมีตั้งแต่เกิดยันแก่เลยนะคะ ถ้าในแต่ละด่านเนี่ยเราได้รับการ support ที่ดี ได้รับการสนับสนุนที่เหมาะสม สุดท้ายเราก็จะเติบโตเป็นคนที่มีสุขภาพจิตดี มีความสุขได้นั่นเอง เอาละครับ เมื่อกี้เรามีแผนที่2ฉบับอยู่ในมือแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาลองใช้แผนที่ทั้งสองนี้เดินทางไปสำรวจชีวิตในแต่ละช่วงวัยกันดีกว่า มาดูกันครับว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยทั้งวิธีคิดและความรู้สึกของเรา มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มจากแผนที่ความคิดของ Piaget ก่อนเลยนะครับ เขาแบ่งพัฒนาการทางสติปัญญาไว้ทั้งหมด 4 ขั้นหลักๆ ด้วยกันครับ นี่แหละครับ 4 ขั้นตอนการพัฒนาความคิดของ Piaget เห็นแล้วจะรู้เลยว่ามันคือการเดินทางที่มหัศจรรย์มากๆ จากแค่การใช้ประสาทสัมผัสเรียนรู้โลกรอบตัวตอนเป็น baby ค่อยๆ ขยับมาสู่การคิดอะไรที่มันซับซ้อน เป็นนามธรรมมากขึ้นในช่วงวัยรุ่น ซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีมุมมองต่อโลกที่ไม่เหมือนกันเลย เป็นเอกลักษณ์มากๆ ทีนี้มาดูแผนที่แห่งตัวตนของ Erikson กันบ้าง ซึ่งของเขาเนี่ย โอ้โห ครอบคลุมทั้งชีวิตของเราเลยครับ แบ่งพัฒนาการทางจิตสังคมออกเป็น 8 ขั้นด้วยกัน จะเห็นเลยว่าเส้นทางชีวิตในมุมของ Erikson เนี่ยมันเต็มไปด้วยทางแยกหรือปมขัดแย้ง เป็นความท้าทายทางสังคมที่ต่างกันออกไปในแต่ละช่วงวัยเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่สุดอย่างการสร้างความไว้วางใจตอนเป็นทารก ไปจนถึงการตกตะกอนมองย้อนกลับไปค้นหาความหมายของชีวิตทั้งหมดในวัยชราเลยทีเดียว เอาละครับ ได้เวลามาเจาะลึกกันทีละช่วงวัยแล้ว เรามาเริ่มกันที่ช่วงแรกเลย วัยแห่งการเล่นครับ ช่วงอายุประมาณ 2-4 ขวบ ในวัยนี้ถ้ามองผ่านแผนที่ของ Piaget นะคะ เด็กๆจะเริ่มใช้สัญลักษณ์เป็นแล้ว แต่ยังคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลไม่ค่อยได้ ในขณะเดียวกันถ้าดูจากแผนที่ของ Erikson ด้านความรู้สึกเนี่ย โอ้โห พวกเขากำลังอยู่ในช่วงที่อยากทำนู่นทำนี่ด้วยตัวเองไปหมดเลย ถ้าเราปล่อยให้เขาได้ลองทำได้สำรวจอย่างอิสระนะ เขาจะรู้สึกดีกับตัวเองมาก แต่ถ้าโดนห้ามตลอดก็อาจจะกลายเป็นความรู้สึกผิดติดตัวไปได้เลย ขยับมาอีกช่วงหนึ่งครับ วัยเรียน ช่วงอายุประมาณ 5-11 ปี ก็คือช่วงที่เด็กๆ เริ่มเข้าโรงเรียนอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ ช่วงวัยนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆเลยครับ ในด้านความคิดเนี่ย เด็กๆ จะเริ่มคิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นแล้ว แต่ต้องเป็นเรื่องที่จับต้องได้นะ ส่วนด้านความรู้สึก พวกเขาต้องการการยอมรับจากทั้งคุณครูแล้วก็เพื่อนๆ แบบสุดๆ เลย แล้วก็อยากจะรู้สึกว่าตัวเองเก่ง ตัวเองทำสำเร็จ ถ้าทำได้นะ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองขยัน มีคุณค่า แต่ถ้าทำไม่ได้เมื่อไหร่ ความรู้สึกต่ำต้อยก็จะเข้ามาแทนที่ครับ แล้วก็มาถึงช่วงวัยที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงพายุของชีวิตเลยก็ว่าได้ วัยรุ่นครับ ในช่วงอายุ 12 ถึง 18 ปี วัยนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เพราะพัฒนาการทั้งสองด้านมันมาบรรจบกันพอดีเลย คือด้านความคิดเนี่ย พวกเขาสามารถคิดเรื่องที่เป็นนามธรรม เรื่องที่จับต้องไม่ได้ หรือต้องสมมุติฐานอะไรที่ซับซ้อนได้แล้ว ซึ่งไอความสามารถใหม่นี้แหละ ที่มันผลักดันให้พวกเขาต้องมาเจอกับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของวัยรุ่น นั่นก็คือการตอบคำถามที่ว่า เราคือใคร การค้นหาตัวตนนี่เองครับ มาถึงตรงนี้อาจจะมีคนเริ่มคิดแล้วว่า แล้วรู้เรื่องพวกนี้ไปเนี่ย มันเอาไปทำอะไรได้บ้างคำตอบคือ โอ้โห มีประโยชน์มหาศาลเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้องเรียน เราไปดูกันดีกว่าครับว่า ความเข้าใจเรื่องพัฒนาการเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีการสอนไปได้ขนาดไหน อย่างเด็กอนุบาลเนี่ยที่กล้ามเนื้อกำลังพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไวมาก บทบาทของคุณครูที่สำคัญเลยก็คือ ต้องเปิดพื้นที่ให้เขาได้ทดลองครับ ให้อิสระคอยส่งเสริมความคิดริเริ่มของเขา เหมือนเป็นคนไกด์อยู่ห่างๆมากกว่า เพื่อให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันมีความหมายมันมีเป้าหมาย พอโตขึ้นมาเป็นเด็กประถม คราวนี้สิ่งที่เขาต้องการมากๆ คือการยอมรับ แล้วก็ความรู้สึกว่าตัวเองทำสำเร็จ ดังนั้นบทบาทของคุณครู คือต้องช่วยให้เขารู้สึกภูมิใจในงานที่ทำเสร็จ ส่งเสริมความขยัน ความตั้งใจ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือต้องคอยป้องกันไม่ให้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเพื่อน หรือรู้สึกต่ำต้อย ส่วนวัยรุ่นที่กำลังสับสนกำลังค้นหาตัวเองอยู่เนี่ย บทบาทของคุณครูจะเปลี่ยนไปเลยครับ กลายเป็นเหมือนพี่เลี้ยงหรือ mentor สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การสอน แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ที่อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจ ความเมตตา แล้วก็คอยช่วยให้เขาได้ดึงเอาความสามารถเฉพาะตัวออกมาใช้ และชี้ทางให้เขาไปสู่ความสำเร็จในแบบของเขาเอง แต่จริงๆ แล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนในสังคมเลย เพราะเราทุกคนเนี่ยมีส่วนในการสร้างสภาพแวดล้อมที่จะทำให้คนคนหนึ่งเติบโตขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเอง แล้วก็มองไปรอบๆสังคมของเรานะครับว่า เอ๊ะ ทำไมสภาพแวดล้อมบางที่บางอย่าง มันถึงกลับไปจำกัดการเติบโต ไปทำลายความมั่นใจตามธรรมชาติของเราซะอย่างนั้น จนทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้พวกเราทุกคนได้ลองกลับไปคิดกันดูครับว่า แล้วเราจะช่วยกันสร้างโลกหรือสังคมแบบไหน ที่มันจะเข้าใจและสนับสนุนการเรียนรู้ที่แตกต่างกันในทุกๆ ช่วงวัยได้จริง ๆ เพื่อให้ทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ สามารถเติบโตและเปล่งประกายได้อย่างเต็มศักยภาพของตัวเองครับ